กำแมงแบบไม่เป็นบอลเนี่ยมันดิ มา
ไอ้ดัก
จับ
ขึ้นได้
จับมา หน่อยแม่ง
ใส่ร้อยพอมุกเลย ดาวพอ
ไปจับพอปะตอ
แล้วพอมันจะได้ตู
เมื่อจับ
ได้โลกำบังดีเด้
ดาวจมต่ำไม่ใช่ใช่หนาเด้ให้นาแฉไปเด้
ตายแท้บักฮัดตายแท้ ตายฮัดตายแล้ว อือลุงตั้มซอยบ่ได้เด้
อย่าไปกินเบียร์มัน
อืม บักลาอย่ากวนอ้ายเขาอ้ายเขาสิบ่ได้ว่า
โอ้บุกคุย
เนี่ย
ล้างมือไปว่านานน่ะ
ว่า
ไปเลยตัวนี้สุกแล้วสุกแล้ว
สุกเลย
เดี๋ยวไปเฮ้ยคือจังอันอ๋อดาวแพ้บุกแหววคือจังปลาดุก
เฮ้ยบักคิมเฝ้า
นี่ดาวแพ้คุย
แม่งเฝ้าวะ
คือจังปลาดุกอย่างวะ ก็ตามคือจังปลาดุกอย่าง
เหรอมันเนื้อเหนียวเลยมั้
มา
เออ
แต่มีข้าวเหนียวกระแสบอยู่
แล่นไปบ้านไปเอาข้าวเหนียวพูละปั้นสองปั้นตัว
โอ้ย กดแม่
เมื่อหีปัง
ผียันลูกมัน
ตายครับหัดตายครับ
กันลูกเขาแก่ตายเลย โอ้ย
หัวมาแมงคนนี้เขาเห็น
เออวางกันละ
คู่กับผม
คู่กลางปลาไหลอยู่
คู่กับลงปลาไหล โอ้ได้มา
โอ้ยโอ้ยคุย
กลัวไปถึงสามสิบไป
ว่าว่าแมนว่าพูดถึงยี่ห้ากระต่ายแล้วว่าถึงปสามกระต่ายเลยสัตว์ แม่ง
บ้านน้องวัดบ้านน้องวัดมีนมบินเดือนน้ำเด้อเดือนบินเดือน
เนียน
โอ้ย ได้ด้วย
เบิ้งไปใจไปใจ
เนื้อหวานวะ หวานหวาน ที่ตีเห็นไหมลูก โอ้ยกูย่างกัน พอดูที่กูโต๊ะไก่ไอ้สัตว์ ขาเคือง
อืมอืม
เฮ้ยมันใส่ไปเลย
บักอันนี้แม่งเหลืองไว้ยุ่นแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอย่าง
อืม
นักเลงอย่างคือยานวะ
นักเลง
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 มึงอะไรนักเลงหนูมึงหยาด
มุดเขาในเสือเลยบัดนี้
แม่งลอยแม่งกระบาดลูกสัตว์ปากเคียงปวด
มึงคือกันอ่ะ
ยังไม่อยากดักกูไม่ได้อยากกูไม่ได้ปาก มาโดนทุกแล้วมึงกินเลย
ยังไม่สุก
โดนทุกแล้ว
นี่ไม่ไพ่
เอาปลาดุกตรงหายไป ปลาดุกแมงมีน้ำหนักที่สูงกว่า พ่อไปโจมาจากคู่กลางมือหนาเขาไปโจคู่กลาง เป็นจะได้หลายอยู่ดิ ตกนี่ล่ะ มันอยู่ อ๋อ แล้วผู้ใดสิซื้อเหยื่อ ก็กูออก กูบอกว่าซื้อบ่ เงินแล้วกูออกที่
เฮ้ยส่งเส้งว่ะ
กูดาว
ผู้บ่าวเขาบักรัก
ตาย
ไอ้ไป อย่ามา
ตายเหี้ย
เขาแนมพร้อมที่ผู้สาวเขาอะ ใครเลือกผู้บ่าวเขาบ่แนม กับ
ประกันสังคม
บางเป่าบ่บ่ผู้ใดบางเป่ามึงบางเป่า
มามึง
มันไปเรียนออนไลน์ดีวะ
มามึงซื้อประกันชีวิตไปถ่าด้วยก่อนมึงสิได้บอกอีหยังจังสิ
ไปเรียน ไอ้เหี้ย